อันนี้นะครับเป็นรางจัดระยะของบริษัท Luxury นี่ครับป้ายร้านมนตรีผ้าม่านนะครับ วันนี้เราจะติดอยู่ทั้งหมดเนี่ย5ชุด นะครับ เป็นม่านปิดตู้เสื้อผ้า ตอนต่อไปนะครับเป็นการเอาผ้าใส่ที่รางก่อน เมื่อใส่ผ้าที่รางเสร็จแล้วเราก็จึงค่อยเอาไปแขวนจะได้รูปทรงนี้นะครับ นี่
มันมีแต่ต่าง
นะฮะสวยเลย เป็นราง Luxury นะเป็นโซ่จัดระยะ 6 เซนนะครับ ดูลอนดิสวยมากเลย นี่นะมีนี่ อันนี้รูดปิดครับ รูดเปิดปิดหน่อยครับ ปิดเลยครับ โอเค ใช้งานได้ดีครับ เมื่อเสร็จแล้วตอนนี้เรา ห่อพลาสติกเรียบร้อยแล้วครับ